เรื่องพระอภิรูปนันทาเถรี ผู้สำเร็จธรรมด้วยอสุภภาวนา นางสิกขมนาชื่ออภิรูปนันทานี้ เป็นธิดาของคฤหบดีมหาศาล ในพันธุมดีนคร ในการแห่งพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี ฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา ตั้งอยู่ในสรณะและศีลห้า เมื่อพระศาสดาปรินิพพานแล้ว ได้บูชาพระธาตุเจดีย์ด้วยฉัตรทองที่ประดับด้วยรัตนะ แล้วตายไปบังเกิดในสวรรค์ ท่องเที่ยวไปไปมามาอยู่ในสุคติภูมินั่นเอง ในพุทธุปบาทกาลนี้ บังเกิดในครรภ์พระอัครมเหสีของเจ้าศากยะเขมกะ ในกรุงกบิลพัส เธอมีชื่อว่านันทา พระนางนันทานั้นมีรูปงาม น่าทัศนา น่าเลื่อมใส จึงได้รู้กันทั่วไปว่า ชื่อว่าอภิรูปนันทา เพราะอัตภาพร่างกายถึงความงามเลิศของรูปอย่างเหลือเกิน เมื่อเธอเจริญวัย ศากยกุมารผู้เป็นคนรักอย่างยิ่ง ได้สิ้นพระชนเสียในวันมั่นนั่นเอง คราวนั้น พระชนกชนนีจึงให้บวช แม้ว่าเธอไม่ต้องการบวช ภิกษุณีอภิรูปนันทานั้น แม้บวชแล้วก็ยังมีความเมาเพราะอาศัยรูป ไม่ไปปฏิบัติบำรุงพระพุทธเจ้า ด้วยเข้าใจว่า พระศาสดาทรงตำหนิติเตียนรูป ทรงแสดงโทษโดยอเนกปริยาย พระศาสดาทรงทราบว่าเธอมีญาณแก่กล้าแล้ว ทรงสั่งพระมหาประชาบดีว่า
ภิกษุณีทั้งหมดจงมารับโอวาทตามลำดับเมื่อถึงวาระของตน
เธอส่งภิกษุณีรูปอื่นไป พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า
เมื่อถึงวาระ ภิกษุณีพึงไปด้วยตนเองไม่พึงส่งรูปอื่นไป
เธอไม่อาจละเมิดคำสั่งของพระศาสดาได้ จึงได้ไปปฏิบัติบำรุงพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุณีทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเนรมิตรูปหญิงงามคนหนึ่งด้วยฤทธิ์ แล้วทรงแสดงรูปแก่ง่อมให้เธอเกิดความสังเวช ได้ภาษิตสองพระคาถานี้ว่า
ดูกระนางนันทา เธอจงพิจารณาอัตภาพอันกระดูก300ท่อนยกขึ้นแล้ว อันกระสับกระส่าย ไม่สะอาด เป็นของเปื่อยเน่า จงอบรมจิตให้ตั้งมั่น มีอารมณ์เดียว ด้วยอสุภภาวนา อันหนึ่ง เธอจงอบรมจิตให้หานิมิตมิได้ และบรรเทาซึ่งอนุสัยคือมานะ เพราะการละมานะเสียได้ แต่นั้น จักเป็นผู้สงบเที่ยวไป
ในเวลาจบคาถา ภิกษุณีอภิรูปนันทาบรรลุพระอรหันต์ เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวไว้ในอปทานว่า อภิรูปนันทาเถริยาปทาน ว่าด้วย บุพจริยาของพระอภิรูปนันทาเถรี
ในกัปที่ 91 แต่ภัทรกัปนี้ พระพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลก พระนามว่าวิปัสสี มีพระเนตรงาม มีพระจักษุในธรรมทั้งปวง เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้งนั้น หม่อมฉันเกิดในสกุลใหญ่ที่มั่งคั่งเจริญ ในพระนครพันธุมดี เป็นหญิงมีรูปงาม น่าพึงใจ และเป็นที่บูชาของประชุมชน ได้เข้าเฝ้าพระพุทธวิปัสสีผู้มีความเพียรมาก เป็นนายกของโลก ได้ฟังธรรมแล้ว ถึงพระองค์เป็นสรณะ สำรวมอยู่ในศีล เมื่อพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้มีพระคุณสูงสุดกว่านรชนปรินิพพานแล้ว หม่อมฉันได้เอาฉัตรทองบูชาไว้ ณ เบื้องบนแห่งพระสถูปที่บรรจุพระธาตุ หม่อมฉันเป็นผู้มีจาคะอันสละแล้ว มีศีลจนตลอดชีวิต เคลื่อนจากอัตภาพนั้น ละร่างกายมนุษย์แล้ว ได้ไปสู่ภพดาวดึงส์ ครั้งนั้น หม่อมฉันครอบงำเทพธิดาทั้งหมดด้วยฐานะ10ประการ คือ ด้วยรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ อายุ วรรณะ สุข ยศ และความเป็นอธิบดีรุ่งโรจน์ปรากฏอยู่ ในภพหลังครั้งนี้ หม่อมฉันเกิดในพระนครกบิลพัส เป็นธิดาของศากยราช นามว่าเขมกะ มีนามปรากฏว่านันทา ประชุมชนกล่าวว่า หม่อมฉันเป็นผู้หนึ่งซึ่งมีความถึงพร้อมด้วยรูปงาม น่าชม เมื่อหม่อมฉันเติบโตเป็นสาว รู้จักตกแต่งรูปและผิวพรรณ พวกศากยราชวิวาทกันมากเพราะตัวหม่อมฉัน ครั้งนั้น พระบิดาของหม่อมฉันกล่าวว่า พวกศากยราชอย่าชิบหายเสียเลย จึงให้หม่อมฉันบวชเสีย ครั้นหม่อมฉันบวชแล้วได้ฟังว่า พระตถาคตเจ้า ผู้มีพระคุณสูงสุดกว่านรชน ทรงติรูปจึงไม่เข้าไปเฝ้า เพราะหม่อมฉันชอบรูป กลัวจะพบพระพุทธเจ้า จึงไม่ไปรับโอวาท ครั้งนั้น พระพิชิตมารทรงให้หม่อมฉันเข้าไปสู่สำนักของพระองค์ด้วยอุบาย พระองค์ทรงฉลาดในทางอุบาย ทรงแสดงหญิงสามชนิดด้วยฤทธิ์ คือหญิงสาวสวยเหมือนรูปเทพอัปสร หญิงแก่ หญิงตายแล้ว หม่อมฉันเห็นหญิงทั้งสามแล้วมีความสลดใจ ไม่ยินดีในซากศพหญิงที่ตายแล้ว มีความเบื่อหน่ายในภพยืนเฉยอยู่ ขณะนั้น พระผู้มีพระภาคนายกของโลก ตรัสกับหม่อมฉันว่า ดูกระนันทา ท่านจงดูร่างกายที่ทุรนทุราย ไม่สะอาด โสโครก ไหลเข้าถ่ายออกอยู่ ที่พวกพาลชนปรารถนากัน ท่านจงอบรมจิตให้เป็นสมาธิ มีอารมณ์อย่างเดียว ด้วยอสุภะเถิด รูปนี้เป็นฉันใด รูปท่านนั้นก็เป็นฉันนั้น รูปท่านนั้นเป็นฉันใด รูปนี้ก็เป็นฉันนั้น เมื่อท่านพิจารณาเห็นรูปนั้นอย่างนี้ มิได้เกียจคร้าน ทั้งกลางคืนกลางวัน แต่นั้นก็จะเบื่อหน่ายอยู่ ด้วยปัญญาของตน หม่อมฉันผู้ไม่ประมาท พิจารณาในร่างกายนี้อยู่โดยแยบคาย ก็เห็นกายนี้ทั้งภายในภายนอกตามความเป็นจริง เมื่อเป็นเช่นนั้น หม่อมฉันจึงเบื่อหน่ายในกาย และคลายกำหนัดในภายใน ไม่ประมาท ไม่เกาะเกี่ยว เป็นผู้สงบเย็นแล้ว ข้าแต่พระมหามุนี หม่อมฉันเป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์ ในทิพโสตธาตุ และในเจโตปริยญาณ รู้ปุพเพนิวาสญาณ และทิพจักษุอันหมดจดวิเศษ หม่อมฉันสิ้นอาสวะทั้งปวงแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มี ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า หม่อมฉันมีญาณในอัฏฐะ ธรรมะ นิรุตติ และปฏิภาณ เกิดขึ้นแล้วในสำนักของพระองค์ หม่อมฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ถอนภพขึ้นได้ทั้งหมดแล้ว ตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างพังตัดเชือกแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่หม่อมฉันได้มายังสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดนี้ เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชชาสามหม่อมฉันบรรลุแล้วโดยลำดับ พระพุทธศาสนาหม่อมฉันได้ทำเสร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก หม่อมฉันได้ทำให้แจ้งชัดแล้ว พระพุทธศาสนาหม่อมฉันได้ทำเสร็จแล้ว
จบอภิรูปนันทาเถริยาปทาน ทราบว่าท่านพระอภิรูปนันทาภิกษุณีได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล เรื่องพระอภิรูปนันทาเถรี จบ